สวัสดีครับ อยู่กับผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ สอนรับแจ้งเตือนผ่าน line notify และสร้าง Google Form มีการเพิ่มโค้ดลงไปนิดหน่อยนะครับ ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่ง Subscribe สนับสนุนช่องนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ อาจจะดูยุ่งยากยุ่งเหยิงนิดนึง แต่ก็ดูไว้เพลินๆครับ ถ้าเผื่อได้ใช้ แต่ผมใช้จริงนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจอ่านอีเมล และไม่เปิดแจ้งเตือนอีเมลนะ กรณีแจ้งเตือนไลน์ผ่าน line notify ค่อนข้างรวดเร็ว real time นะครับ ทันที เรียกว่าบิลเรียกเก็บเงินก็ว่าได้นะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นหน้าเว็บ ก็ทำได้นะ ในส่วน Google Form เอ่อใส่รายละเอียดสินค้ามันคืออะไรบ้างทำได้นะ แต่อย่าอย่าให้มันเว่นเวอร์เยอะจนเกินไปผมส่วนมากผมจะใช้เป็นคลิปเดียว คลิปวิดีโอคลิปเดียวนะครับ ใจเขาใจเรานะ เขาก็ไม่อยากกรอกอะไรเว่นเวอร์นะครับ ผมมีไม่กี่ส่วนคือชื่อที่อยู่ผู้รับ เบอร์โทรติดต่อ บัญชีการโอนนะครับ ยืนยันการโอน หลังจากนั้นก็กดปุ่มส่ง มีการแจ้งเตือนผ่าน line notify นะครับ มีขั้นตอนการสร้างก็หลายขั้นตอนอยู่พอสมควร สิ่งที่เราจะต้องใช้อันดับแรก Google Form ครับ สอง คุณต้องสร้างกลุ่ม ไลน์ ขึ้นมา รับออเดอร์ ขายครีม ขายเครื่องสำอาง อาหารเสริม ก็แล้วแต่สินค้านะครับ พิมพ์ชื่อกลุ่มประมาณนี้ครับ
สาม line notify
เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ชม ส่งข้อมูลโทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ กดส่งข้อมูล ข้อความจะเข้าในลักษณะนี้ครับ line notify แจ้งเตือน ปักหมุดเอาไว้นะครับ ในกลุ่มกลุ่มที่มีการแจ้งเตือน line notify นะครับ ปักหมุดด้านบน กดเข้ามาดูล่าสุดนะครับ ชื่อรับออเดอร์ หนังสือผมขายหนังสือนะครับ ใครต้องการสนับสนุนหรือว่าซื้อไปเรียนออนไลน์สร้างกิจการ ใช้ได้จริงนะครับ เริ่มต้นคอร์สแรก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ใครต้องการต่อคอร์สที่ สองพันเก้าร้อย หรือ เก้าพันเก้าร้อย ก็แล้วแต่นะครับ อ่านรายละเอียดใต้คลิปเข้าไปชมเว็บเคล็ดลับ หนึ่งศูนย์เจ็ด ใต้คลิปนะครับ คือผมใช้จริงนะ ระบบนี้ อ่านข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอนแล้วเรียบร้อยนะครับ โอนแล้ว ส่งชื่อที่อยู่คือนายอดิศักดิ์มาครบเรียบร้อยเบอร์โทรเรียบร้อยผ่านถูกต้องนะครับ ในส่วนตัวผมส่งแบบฝึกหัดหนังสือนะครับ หรือเป็นที่ระลึกก็ว่าได้แต่จริงๆแล้วโหลดผ่านระบบออนไลน์นะครับ เป็น อีบุ๊ก แต่สะดวกมากๆ คือการปริ้นออกมานะครับ เพราะว่าระบบเป็นการสแกน คิว อาร์ Code เออยังไงก็ไปดูรายละเอียดใต้คลิปกันเอาเองนะครับ นี่คือผมใช้จริง ระบบมันก็รวดเร็วดี กลุ่มไลน์พร้อมนะครับ สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมาใหม่หนึ่งกลุ่ม สร้าง Google Form พร้อมนะครับ ข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับ เรื่อง Google Form ก็เปิดแท็บใหม่ใน Google Chrome ที่ลงชื่อบัญชีที่คุณใช้งาน จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Google Form ไปอย่างรวดเร็วครับ เข้าสู่หน้าตาประมาณนี้ก็สร้างฟอร์มใหม่โดยกดเครื่องหมายบวก ฟอร์มที่สร้างล่าสุดก็โชว์ด้านล่างนะครับ คลิกสร้างใหม่ได้เลย เดี๋ยวไปออกแบบกันเอาเองนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ปุ่มคือที่มันเป็น pop-up เลื่อนอยู่หน้าจอนี่คือการเพิ่มส่วนต่างๆ การใส่รูปภาพคลิปวิดีโอลองเข้ามาเล่นนะครับ ต่อไป line notify ส่วนที่ สามสำคัญมากนะครับ พิมพ์คำว่า notify เออ line notify พิมพ์เต็มได้เลยนะครับ line notify enter ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมมือถือที่เป็นที่เป็นเจ้าของบัญชี ไลน์ ถ้าเผื่อเขาให้ใส่รหัสนะครับ ก็เข้าไปในเว็บ line notify จากนั้นก็คลิกเข้าสู่ระบบอาจจะตัวเล็กมากนะ สังเกตให้ดี กรอคลิปกลับไปกลับมานะ ถ้าตามไม่ทันนะครับ ก็เข้าสู่ระบบ แล้วคลิกบริเวณบริเวณเดิมนะครับ แถวแถวตรงนี้นะครับ ชื่อชื่อบัญชีของคุณแล้วคลิกมาที่หน้าของฉันครับ เข้าเข้าสู่หน้านี้หน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นคุณผู้ชมคลิกออกโทเค็นนะครับอ่าเจอแล้วครับ จากนั้นก็ติ๊กเลือกครับ แล้วคลิกออกโทเค็นนะครับ โอเคครับ แล้วคลิกคำว่าคัดลอกปุ่มสีเขียว กลับไปที่กลุ่ม ไลน์ นะครับ เพื่อเชิญ line notify เข้ากลุ่มก่อนนะ เชิญพิมพ์คำว่า line notify เข้ากลุ่มนะครับ เจอแล้วติ๊กเลือกนะครับ line notify แล้วเชิญเข้ากลุ่มครับ ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านออกโทเค็นเรียบร้อยแล้ว แล้วคัดลอกสูตรของผมคือคัดลอกโทเค็นแล้วเอามาโพสต์ลงในกลุ่ม ไลน์ เก็บไว้ก่อนที่จะไปตัดต่อนะครับ ก่อนที่จะไปแทรกในในการแก้ไขโค้ดของ Google Form นะครับ ต้องมีการแทรกนิดนึง ส่วนสำคัญคือโทเค็นของ ไลน์ ก่อนนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองนี้นะครับ นี้คือ ไอ ดี นะ ไอ ดี ของ Google Form ของคุณ ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ หลังจาก d slash นะครับ คือเลขหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นเลขหนึ่งนะ เลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขยายหน้าจอนะนะครับ ไอ ดี ของฟอร์มคัดลอก แล้วก็โน้ตไว้ โน้ตไว้ที่เดียวกันกับโทเค็นนะครับ เพราะคุณใช้แค่คุณใช้สองส่วนนี้คือหนึ่งโทเค็นไลน์ สองคือ ไอ ดี ของ Google Form ผมจะโน้ตไว้กลุ่ม ไลน์ นะครับ ก็แล้วแต่คุณจะโน้ตยังไงก็แล้วแต่นะครับ สรุปว่าสองส่วนนี้พร้อมนะครับ แนะนำเพิ่มเติมนิดนึง เมื่อคุณคลิกคำว่าส่ง หมายถึงคุณสามารถคัดลอกลิงก์ Google Form นะครับ ย่อนิดนึง คลิกย่อ คัดลอกแล้วสามารถที่จะไปแปะนะครับ ฟอร์มนี้ส่งให้ส่งเป็นบิลเรียกเก็บเงิน รับออเดอร์นะครับ เป็นหน้าเว็บที่แสดงรายละเอียดสินค้า เป็นการปิดการขายก็ว่าได้นะครับ คุณอาจจะแปะใต้คลิปพิมพ์คำว่าซื้อคลิกเลย ถ้าลูกค้าสนใจซื้อเขาก็คลิกเข้ามาที่ Google Form ของคุณนะครับ เพื่อสั่งซื้อแบบด่วนๆ นี่คือหนึ่งช่องทางนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ไปกรอกใน Facebook นะ Facebook มันกฎเกณฑ์เยอะนะ แปะใต้คลิป YouTube หรือส่งในห้องแชทไลน์ได้นะ เช่นกรณีในแชทไลน์ลูกค้าทักเข้ามาผ่านไลน์สนใจสินค้าดูรายละเอียดและสามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับ คุณก็สามารถที่จะส่งลิงก์ Google Form เมื่อลูกค้ากดเข้ามาอ่านในลิงก์นะครับ ก็จะเจอก็เจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ สั่งซื้อสินค้ายืนยันสินค้าคอลเลกชันที่หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างคอลเลกชันที่หนึ่ง สอง สาม ก็ว่ากันไปนะครับ โอนเงินไว้รอนะครับ แจ้งโอนโอนโอนเท่าไหร่ ลูกค้ากรอกครบเสร็จเขากดปุ่มส่งปั๊บนะครับ ระบบก็จะแจ้ง Line Line Notify ก็แจ้งทำการแจ้งเข้าสู่ห้องแชท ไลน์แบบเรียลไทม์นั่นเองครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ โทเค็น ไลน์ ผ่านการสร้างระบบทำให้มันแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ผ่าน line notify เข้าสู่หน้าหน้าการสร้าง Google Form ยังอยู่ในหน้านี้อยู่นะ ถ้าคุณออกมาแล้วคุณก็สามารถที่จะคุณผู้ชมเลื่อนหาฟอร์มล่าสุดนะครับในเว็บ Google Form ติดตั้งระบบนะครับ คือกด สาม จุดมุมขวามือนะครับ ใกล้ๆกับคำว่าส่ง ลากเมาส์ลงมาคลิกโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ จากนั้นในส่วนสคริปต์แนะนำกดใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปคัดลอกผ่านเว็บนี้นะครับ เข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้เขียนว่าเว็บสคริปต์ line notify และ Google Form นะครับข้อข้อข้อมูลประมาณนี้นะครับ คัดลอกโค้ดก่อนใช้งานก็แก้ไขก่อนนะครับนะครับทำการคลุมจากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับ คลุมสีฟ้าแบบนี้ ลงไปลากมาลากเมาส์มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ครับ วงเล็บปิดด้านล่าง จากนั้นก็กดคัดลอก โอเคครับ กลับไปที่ไอสคริปต์นะครับลบลบข้อความทิ้งทั้งหมดเคลียร์หน้าจอนะครับ ให้ว่างกดวางนะครับ ที่มีดอกจันตรงนี้นะ หัวข้อที่หนึ่งคือใส่ฟอร์ม ไอ ดี ผมพิมพ์กำกับไว้ว่าแก้ไขส่วนที่หนึ่งนะครับ บริเวณนี้ก็ทำการ ตรงนี้จำได้นะครับ กดคัดลอกฟอร์ม ไอ ดี ด้านบนคือโทเค็นไลน์ด้านล่างคือฟอร์ม ไอ ดี ที่บันทึกไว้สอง สองส่วน แก้ไขส่วนที่หนึ่งคือ ตรงนี้ในส่วนที่สองคือด้านล่างที่มีดอกจันหัวข้อโทเค็นนะครับเราจะทำการแก้ไขส่วนที่หนึ่งก่อนนะครับ ระวังระวังนะครับเครื่องหมายฟันหนูเล็กมากนะครับระวังแนะนำนะครับพยายามขยายหน้าจอ นะโอเคให้มันใหญ่ให้มันใหญ่โตโหฬารอ่านง่ายๆนะครับระวังเครื่องหมายฟันหนูให้ดีนะครับลากมาผิดพลาดนิดเดียวระบบไม่ทำงานนะครับเมื่อคลุมถึงตัวอักษรสุดท้าย นะครับ ไม่ไม่ไม่คุมฟันหนูนะ ไม่คุมสัญลักษณ์ฟันหนูนะครับคลุมตามนี้เรียบร้อยแล้วก็กดวางนะครับหรือวางลักษณะ Ctrl V หรือจะคลิก คลิกขวาแล้ววางนะครับ โอเคครับเรียบร้อยวางวางแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนที่หนึ่งผ่าน เลื่อนเมาส์ลงไปแก้ไขส่วนที่สองนะครับคือหัวข้อตรงนี้นะที่ที่เขียนดอกจันโทเค็นเนี่ยนะครับคือหมายถึงตรงนี้นะครับ ผมเขียนกำกับไว้แก้ไขสองเนี่ยคือ โอเคเมื่อเมื่อเจอแล้วอย่าเพิ่งคลุมให้คุณไปที่โน้ตที่คุณ ที่คุณโน้ตไว้อะนะ คลิกขวา แล้วคัดลอกนะครับ โอเคคัดลอกโทเค็นครับ ผมจะกด Ctrl V นะส่วนมาก หรือจะคลิกขวาวางก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับ วางโทเค็นเรียบร้อย สังเกตนะครับ สัญลักษณ์เซฟหรือบันทึก ตรงนี้นะครับคลิกบันทึกได้เลย สังเกต ฝั่งซ้ายมือนะครับหัวข้อรูปนาฬิกา trigger นะครับลากเมาส์มาชี้ trigger รูปนาฬิกา กดเข้าไป เพิ่ม trigger นะครับมุมล่างขวาหรือตำแหน่งใดก็แล้วแต่นะครับ เพิ่ม trigger นะ หัวข้อที่หนึ่งเลือกฟังก์ชันก็ on form submit หัวข้อที่สอง head หัวข้อที่สามจากฟอร์มหัวข้อที่สี่นะครับเปลี่ยนนะครับหัวข้อที่สี่เปลี่ยนเป็นเมื่อส่งฟอร์ม หัวข้อที่ห้าเปลี่ยนแจ้งเตือนทุกวันให้กลายเป็นแจ้งเตือนทันที real time นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็เลื่อนเมาส์ลงไปด้านล่างบันทึกครับระบบ Google ของคุณเนี่ยมีการแจ้งเตือนไปตามนั้นนะครับคุณผู้ชม ต้องต้องต้องทำการยอมรับนะโปรแกรมในการบล็อก pop-up นะมันจะบล็อกมันจะทำงานให้คุณคลิกไปที่ส่วนขยาย โปรแกรมป้องกันของคุณนะครับเพื่อทำการอนุญาตนะครับ ก็เลื่อนลงไปคำว่าอนุญาตนะครับ ผู้ชมเดี๋ยวทำการทดสอบนะครับเปิดลิงก์ผมเปิดลิงก์ออเดอร์ห้าห้าขึ้นมานะครับแล้วทำการส่งครับ ส่งข้อมูล ระบบ ทำการแจ้งเตือนนะครับมาแล้วครับ line notify ขึ้นมาแล้วออเดอร์ห้าห้าห้า นะครับนายกรเทพ ล่าสุดนะครับ ที่ผมส่ง นะครับ ก็สามารถใช้ Google Form และ line notify ในการรับแจ้งเตือนรับออเดอร์ แบบเรียลไทม์ผ่านกลุ่ม ไลน์ ก็เพิ่มความสะดวกได้มากเลยทีเดียวนะครับ คือผมใช้จริงครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ